เตรียมตัวครับ ข้อสิบครับโอยโอยเตรียมตัว น้องครับ ตัวตั้งคือ สิบหก a กำลังสี่ลบหนึ่ง ตัวตั้งคือ สิบหก a กำลังสี่ลบหนึ่ง a กำลังสามไม่มีเขียนครับบวกศูนย์ a กำลังสาม น้องครับ a กำลังสองก็ไม่มีครับเขียนครับบวกศูนย์ a กำลังสอง a กำลังหนึ่งก็ไม่มีครับบวกศูนย์ a แล้วก็ตามด้วยลบหนึ่ง ทำความเข้าใจครับ นี่คือตัวตั้ง ไปหารด้วยตัวหารคือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ไปหารด้วยตัวหารคือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง โทษทีครับ สอง เอ ลบหนึ่ง น้องครับขั้นแรก ให้นำพจน์แรกของตัวตั้ง ให้ ให้ ให้
ให้อะไรครับ
ให้นำตัวแรก พจน์แรกของตัวตั้ง เด็กตูนเด็กตูน ไปหารด้วยพจน์แรกของตัวหาร สิบหก a กำลังสี่หารด้วย สอง a ได้อะไร ได้ แปด a กำลังสามเก่งมากเด็กเบตง เอา แปด a กำลังสามไปคูณกับแต่ละพจน์ ของตัวหาร แปดคูณสองได้ สิบหก a กำลังสามคูณ a ได้ a กำลังสี่ น้อง แปด a กำลังสามคูณลบหนึ่ง แปดคูณลบหนึ่งได้ลบแปด a กำลังสาม น้องครับสติ สัมปชัญญะ สิบหกลบสิบหกหมดไปศูนย์ลบกับลบแปด ศูนย์ลบกับลบแปดกลายเป็นศูนย์บวกแปด ศูนย์บวกแปดได้ แปด a กำลังสาม น้องๆครับดึงศูนย์ a กำลังสองลงมา ตั้งใจเรียนนะครับ เดี๋ยวจบม สาม จะได้ติดโควต้าไม่ลำบากเหมือนตอนป หก บางคนป หก ลำบาก นะสอบไม่ติดพ่อแม่ต้องไปฝากคนอื่น พอได้เรียนแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียน นะพ่อแม่ผิดหวัง ลบกันนะครับหมดไปตรงนี้กลายเป็น แปด a กำลังสามไปหารด้วย สอง a น้องครับแปดหารด้วยสองได้อะไร สี่ a กำลังสามหารด้วย a ได้ a กำลังสอง สี่ a กำลังสองคูณ สอง a ได้ แปด a กำลังสาม สี่ a กำลังสองคูณลบหนึ่งได้ลบ สี่ a กำลังสองเอามาลบกัน น้องครับศูนย์ลบกับลบสี่กลายเป็นศูนย์บวกสี่ ศูนย์บวกสี่มันได้ สี่ เอ กำลังสอง ดึงศูนย์ เอ ลงมา สี่ เอ กำลังสองหารด้วย สอง เอ สี่หารด้วยสองได้สอง a กำลังสองหารด้วย a เหลือ a กำลังหนึ่ง นำ สอง เอ ไปคูณ สอง เอ ได้ สี่ เอ กำลังสอง นำ สอง เอ ไปคูณลบหนึ่งได้ลบ สอง เอ เอามาลบกัน ศูนย์ เอ ลบกับลบ สอง เอ กลายเป็น ศูนย์ เอ บวก สอง เอ ศูนย์ เอ บวก สอง เอ ได้ สอง เอ ดึงลบหนึ่งลงมา สอง เอ หารด้วย สอง เอ ได้ หนึ่ง หนึ่งคูณ สอง เอ ได้ สอง เอ หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่งเอามาลบกันได้ศูนย์ ต่ออบ
ตอบ แปดเอ โอ้เขียนผิดซะ
คำตอบข้อนี้คือ แปด เอ กำลังสามบวก สี่ เอ กำลัง
สองบวก
บวก สอง เอ บวก
หนึ่ง
หนึ่ง เก่งมาก
บวกเอ็ด บวกเอ็ด
ต่อไปเที่นี้ข้อสองด้านล่างจะเหลือเศษเอาลองคิดดู เรามาดูว่าข้อสองใครถูกบ้าง ทั้งผลหารแล้วก็เศษ ตัวตั้งคือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่งปิดประตูด้วยครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่ง หารด้วย x ลบสอง น้องๆครับตัวตั้งพจน์แรกก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง หารด้วยพจน์แรกของตัวหารนะครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองหารด้วย x เหลือ สาม เอ็กซ์ นำ สาม เอ็กซ์ ที่ได้นะครับไปคูณด้วย x จะได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง นำ สาม เอ็กซ์ ไปคูณกับลบสองได้ลบ หก เอ็กซ์ น้องๆครับ น้องๆครับสามลบสามหมดไป ลบสี่ลบกับลบหก x นะครับกลายเป็นลบสี่บวกหกได้ สอง เอ็กซ์ แล้วดึงลบหนึ่งลงมานะครับ นำ สอง เอ็กซ์ ที่ได้ไปหารด้วย x สอง เอ็กซ์ หารด้วย x ได้สอง เอาสองที่ได้ไปคูณ x ได้ สอง เอ็กซ์ เอาสองที่ได้ไปคูณกับลบสองได้ลบสี่ ลบหนึ่งลบกับลบสี่กลายเป็นลบหนึ่งบวกสี่ ลบหนึ่งบวกสี่คือสาม ไม่เอาครับน้อง น้อง คำตอบข้อนี้คือ สาม เอ็กซ์ บวกสอง เศษสาม ต่อไปนะครับข้อที่สาม รีบทำครับน้องกายทำล่วงหน้า ข้อสามพร้อม น้องครับตัวตั้งคือ สาม x กำลังสอง ลบ สิบหก x ลบสายเจ็ด หารด้วย x ลบสอง พร้อมครับ พจน์แรกของตัวตั้งหารด้วยพจน์แรกของตัวหาร สาม x กำลังสองหารด้วย x เหลือ สาม x กำลังหนึ่ง สาม x กำลังหนึ่งคูณด้วย x ได้ สาม x กำลังสอง สาม x กำลังหนึ่งคูณด้วยลบเจ็ดได้ลบยี่สิบเอ็ด x ลบยี่สิบเอ็ด x เอามาลบกัน น้องครับ ลบสิบหกลบกับลบยี่สิบเอ็ดกลายเป็นลบสิบหกบวกยี่สิบเอ็ด ลบสิบหกบวกด้วยยี่สิบเอ็ดได้ ห้า x ดึงลบสายเจ็ดลงมา นำพจน์แรกของตัวตั้ง คือ ห้า x หารด้วยพจน์แรกของตัวหารก็คือ x ห้า x หารด้วย x ก็ได้ห้า หรือบวกห้าเอง บวกห้าคูณ x ก็ได้บวก ห้า x บวกห้าคูณกับลบเจ็ดได้ลบ สามห้า เอามาลบกัน น้องครับ ลบสายเจ็ดไปลบกับลบสามห้ากลายเป็นลบสายเจ็ดบวกสามห้าก็จะติดลบสอง คำตอบข้อนี้คือ สาม x บวกห้าเศษลบสอง สาม x บวกห้าเศษลบสอง ต่อไปนะครับข้อที่สี่